สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง TK Meng นะครับ ช่องเลื่อยเปื่อย นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีสาระดีๆนะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่ใช้งานโปรแกรม OBS นะครับ แล้วต้องการอัดหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรา แต่ปัญหานะครับก็คือ เกิดปัญหาจอดำนะครับ ไม่สามารถนำจอคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ ผมจะมี 2 วิธีนะครับ ให้เราได้ดูนะครับว่ามันจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาสู่ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คลิกขวา1ทีครับ แล้วเลือก NVIDIA Control Panel นะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่า เป็นวิธีการทำของ คนที่ใช้การ์ดจอ nvidia นะครับ แล้วก็ ให้เราเข้าเมนูนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่าง NVIDIA Control Panel มานะครับ ให้เข้า Manage 3D Setting นะครับ แล้วเราไปดูทางด้านขวานะครับ แล้วเข้า ดูที่แท็บนะครับ มันจะมีแท็บ Program Setting นะครับ ให้เราเข้า Program Setting เลย หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยทำตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นโปรแกรม ที่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Add เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราหาโปรแกรมนะครับ ที่ชื่อว่า OBS Studio นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะขึ้นเป็นรูปแบบนี้นะครับ จะขึ้นเป็นชื่อโปรแกรม OBS ขึ้นมา ในหัวข้อที่1นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูในหัวข้อที่2นะครับ ให้เราเลือกอันล่างสุดเลยนะครับ Integrated Graphics นะครับ เราเลือกไปเลย นะครับ หลังจากนั้นกด Apply นะครับ นะครับ หลังจากตรงนี้นะครับ เราก็กดปิดได้เลย สำหรับบางคนนะครับ เราก็ลองทดสอบก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราไปเข้าใช้ใน OBS แล้วมันขึ้นหรือยัง ถ้าสำหรับ บางคนขึ้นแล้ว ก็ไม่ต้องทำวิธีอื่นแล้วนะครับ ไม่ต้องทำขั้นตอนที่2แล้ว แต่ของผมที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ TUF Gaming นะครับ A15 มัน การ์ดจอเป็น RTX 2060 นะครับ มันจะไม่ขึ้น ทีนี้ จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องเข้าไปทำเรามาดูขั้นตอนที่2นะครับ ว่าเราทำยังไง นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนที่2เลยครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ คลิกขวาที่หน้าจอเดสก์ท็อปของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่ Display Setting หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลงมาดูนะครับ เลื่อนลงมาเลย scroll เมาส์ลงมาเลยนะครับ ดูตรงจะมีคำว่า Graphic Setting นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ คนที่เพิ่งจะเข้ามาทำนะครับ ตรงด้านล่างนี้นะครับ มันจะไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ สำหรับ คอมพิวเตอร์ของท่านใดนะครับ เป็น Windows 10 นะครับ ที่ยังไม่ได้อัปเดตเนาะรู้สึกว่าตัวเก่านะครับ ของผมมันก็จะขึ้นเป็นเมนูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคลาสสิก นะครับ แต่ของผมมันอัปเดตล่าสุดแล้วมันจะเป็นขึ้นอย่างนี้นะครับ Desktop App นะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยครับ Browse เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าที่ Drive C เดี๋ยวผมเข้าให้ดูใหม่นะครับ Drive C เราจะไปเลือกตรง Desktop นี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นไอคอนโปรแกรมนะครับ ให้เราเลือกที่ Drive C นะครับ เข้า Program Files หลังจากนั้นหาคำว่า OBS นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ OBS ขีด Studio นะครับ หลังจากนั้นเข้า bin นะครับ แล้วก็ 64 บิต นะครับ ก็จะขึ้นนี่ครับ OBS 64 ให้เราดับเบิลคลิกเลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีไอคอนเราขึ้นมาอย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิกมา1ทีนะครับ คลิกที่ OBS Studio 1 ที แล้วเลือกที่ Option นะครับ แล้วเลือกที่ Power Saving นะครับ แล้วก็กด Save นะครับ หลังจากที่เราเข้าหน้าจอมาใน OBS แล้วนะครับ ผมจะทำการเปิดซีนใหม่นะครับ เราก็กำหนดเลยนะครับ เราตั้งชื่อว่าผมมาตั้งชื่อเป็นว่า แสดงหน้าจอแล้วกันนะครับ โอเคไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดบวกครับ บวกตรงซอสนี้นะครับ ในช่องซอสนี้ นะครับ แล้วก็เลือกที่ Display Capture นะครับ ก็คือวิธีการนี้ก็คือวิธีการเลือกหน้าจอของเรานะครับ เราก็เลือกหน้าจอหลัก แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็นหน้าจอหลัก โอเคครับ เห็นไหมครับ ภาพก็จะขึ้นมาปกติแล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วกดโอเค ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีหลายหน้าจอหรืออะไรนะครับ เราก็สามารถเลือกหน้าจอตรงนี้ได้ โอเคเลยครับ นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับเพื่อถ้าเกิดว่าผมเจอเทคนิคอะไรดีๆ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในการทำเกี่ยวกับโปรแกรม OBS อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ กับคลิปที่ผมเคยทำไปสมัยก่อนเนี่ย OBS ได้พัฒนาไปเยอะแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะมา นำเสนอเทคนิคต่างๆ มาเป็น วิธีการนะครับ เทคนิคให้เพื่อนๆได้นำไปใช้กับโปรแกรม OBS ของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ขึ้นจอดำนะครับสำหรับการ์ดจอ nvidia เท่านั้นนะครับสำหรับการ์ดจอ AMD ก็จะมีวิธีการตั้งค่าที่ไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างออกไป นะครับผมแต่ก็ส่วนใหญ่ NVIDIA จะใช้ NVIDIA กันเยอะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับ ชมนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ขอฝากนะครับ ขอฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยเนาะเราจะมีสาระเทคนิคดีๆ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ